ไม่กล้าแฉแล้ว แอนแจงใส่ซองงานแต่งหมาก-คิมหนึ่งล้านลั่นโดนแบล็กเมล์ตอนนี้ไม่กล้าแฉแล้วเล่าจุดกำเนิดความรักของทั้งคู่ได้กลิ่นความรักตั้งแต่วันปิดกล้องแต่ไม่กล้าปรักปรำกลายเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลอย่างมากที่ก่อนหน้านี้มีคลิปแอนทองประสมลั่นจะใส่ซองให้งานแต่งหมาก-คิมหนึ่งล้านบาทและยังบอกอีกว่าให้ประกาศบนเวทีด้วย ล่าสุดวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หกสิบหก แอนทองประสม ผู้จัดละครนักแสดงชื่อดังเดินทางมาร่วมงาน Grand Opening Polo Ralph Lauren New Flagship Store จากนั้นได้เปิดใจกับสื่อมวลชนถึงประเด็นใส่ซองงานแต่ง หนึ่งล้านบาทจริงหรือไม่ ใส่ซองหนึ่งล้านบาทจริงไหมคิมแกล้งพี่ยิ้มตอนนั้นออกกำลังกายกันเสร็จแล้วนางก็บ่นว่าช่วงนี้ต้องลดความอ้วนใส่ชุดเจ้าสาวจะได้พอดีพอดีแอนก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปเครียดกินกินไปเถอะเดี๋ยวใส่ซองให้ล้านหนึ่งเพื่อแกล้งให้กำลังใจนางนางก็บอกว่าพูดใหม่เดี๋ยวนี้แล้วก็หยิบกล้องให้แอนพูดใหม่แล้วก็เอาพี่ไปแฉลงไอจีใครจะให้นางก็คิดว่าพี่ super rich มาก เป็นการให้ค่าตัวคิมล่วงหน้าหรือเปล่าเนื้อจ่ายไปก่อนแล้วให้ทำงานใช้คืนอย่างน้อยก็ได้น่าว่าใส่ไปล้านหนึ่ง ยิ้มไม่ได้เราไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่สุดในงานต้องให้ผู้ใหญ่กว่านั้นเขาให้เราเป็นเด็กน้อยก็ให้ แปดพัน หนึ่งหมื่น ก็พอแล้วหัวเราะพี่พูดเล่นเดี๋ยวก็ไปเขียนว่าพี่ให้หมื่นหนึ่งแปดพันอีก ให้สมน้ำสมเนื้อ ให้เป็นของขวัญเท่าที่แรงพี่จะ support ไหวเพราะพี่ก็เป็นคนฐานะธรรมดาท่านหนึ่งก็ให้ตามฐานะธรรมดาของเราพี่ไม่คิดว่าจะมีการพูดถึงขนาดนั้นลง story และนางก็เลอะเทอะมากวันนั้นหน้าพี่ก็เยินมากเพิ่งออกกำลังกายเสร็จถ้ารู้ว่าจะไวรัลขนาดนั้นพี่คงเตรียมตัวกว่านี้พี่ว่าคิมแบล็กเมย์พี่นะเพิ่งมาคิดได้ discredit พี่เพราะรู้ว่าพี่ไม่ให้อยู่แล้วจะฟ้องร้องกลับไหมก็ไม่แน่นะครับเพราะพี่รู้สึกว่ามันเกินไปหัวเราะ จุดกำเนิดความรักเขาบอกว่ามาจากพี่แอนเขาพูดหรือเชื่อไหมว่า พี่ไม่ได้ยินอะไรบนเวทีเพราะทุกคนตะโกนเสียงดังมากแต่ไม่รู้จริงๆว่าเขาพูดอะไรแต่ได้ยินชื่อตัวเองแวบๆแต่ไม่รู้ว่าพูดอะไรเขาพูดว่าขอบคุณพี่แอนอ๋อเลยทำให้เจอกันทำให้เขาได้รู้จักกันในเรื่องนั้นตลอดแปดเดือนในงานเสียงดังมากเลยไม่รู้ว่าเขาพูดอะไร จากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริง เราเห็นตั้งแต่ตอนทำงานแล้วว่าเขามีเคมีพอเขาชอบชอบกันเราก็เห็นตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้มันเหมือนค่อยๆซึมก็เลยไม่ได้รู้สึกหวือหวาแปลกใจอะไรก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นกันอย่างนี้แหละคู่นี้เราชินแล้วแต่สิ่งที่เราเห็นอย่างสม่ำเสมอคือความเรียวของเขาสองคนเวลาเขาหึงกันเขาก็หึงเวลารักกันเขาก็รักเขาจริงใจกับความรู้สึกตัวเองมากบนเวทีเขาปล่อยความเรียวของเขาอย่างแท้จริงไม่มีการปรุงแต่งมันเลยน่ามองสดชื่นไปหมดกับคู่นี้แอนไม่ได้เป็นที่ปรึกษาให้ค่ะเขาแค่เถียงกันต่อหน้าให้ได้ ยินเราก็ทำตัวเป็นมดเป็นปลวกไม่ได้สนใจเดี๋ยวก็หายเองแต่ส่วนใหญ่เขาจะรักกันเขาจะไม่ค่อยตีกันเท่าไหร่ เป็นกามเทพไม่รู้จริงๆเขาเจอกันมาก่อนเรื่องอื่นแล้วมาเล่นคู่กันในเรื่องของพี่แต่พี่รู้สึกว่าเขายังไม่ได้ชอบกันหรอกจนมาวันปิดกล้องถึงได้กลิ่นแค่นั้นเองค่ะมันมีกลิ่นเฉยๆแต่เราปรักปรำเขาไม่ได้เราแค่รู้สึกไปเองคนเดียว คิม discredit พี่แอนมีอะไรจะแฉคืนเขาไหมตอนนี้พี่ไม่กล้าเลยพี่กลัวไปหมดเลยไม่กล้าแฉ ถ้าคราวเราแต่งเองจะเรียกเกินกว่าล้านไหม คิมนะคิมรวยมากนะคะก็คงต้องแบบพอสมควรแหละ ถ้าพี่แอนแต่งต้องสองล้าน ใช่เอาไว้ให้พี่ตอนเกษียณแหละ หัวเราะพวกนักแสดงต้องให้คืนพี่ค่ะ